สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ FC ทั่วโลกทั่วประเทศ สวัสดีครับผม ทั้งผู้ที่รับชมอยู่ในประเทศไทย ทั้งผู้ที่รับชมอยู่ที่ต่างประเทศ สวัสดีทุกคนครับผม พ่อพ่อครับ FC พลังเงียบเพื่อครับพี่น้อง บอสโจทนไม่ไหวครับพี่น้อง จนได้แชร์โพสต์นี่ครับพี่น้อง นี่ครับบอสโจทนไม่ไหว <laughs> ลำแพนเลยพี่น้อง ลำแพนกับลำสิงคือกันครับ น้องลำแพนกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป๊ะเลยพี่น้อง เป๊ะเลยล่ะ แต่กับน้องไอ้ลำเพิ่นนี่คิดว่าปานใด แต่กับน้องลำแพนนี่น้องคนสุดท้องนี่ คือกันครับ ว่ามันคือกันสุหมองกับน้องลำแพนนะ นี่บอสโจเพิ่นโพสต์ไว้ครับพี่น้อง คักแท้เพิ่นว่าซั่น ลูกสาวไผว่าลำซิ่ง <laughs> ลำซิ่งลำแพน ลำเพิ่นนั่นว่า โอ้พี่น้องคอมเมนต์แตกเลยครับ ถูกใจเกือบ 4,000 พี่น้อง ความคิดเห็นนี่เพียบเลยครับ สามสาวน่ารักสามสาว สามลำลำสิ่งลำแพนเอ้ยลำสิ่งลำเพื่อนลำแพน สามสาวตะหักสวยน่ารักสุดยอดมากลำสิ่ง <laughs> ฮ่าแมนเลยเออ รักสามพี่น้องนี้มากๆอยากกอดลำแพนหลงรักลำแพนอ่ะ ครับ ลำแพนนี่น้องกับน้องอิงนี่เป๊ะเลยน้องคือกันเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลย นี่ครับเพราะว่าบุญสัมพันธ์กันเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้มาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ดีมันว่าผมว่าบ่เป็นเรื่องบังเอิญครับพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ บุญสัมพันธ์กันเนาะพี่น้องเนาะ
เลยครับสด
เราก็ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไอดอลของน้องลำแพนลำเพื่อนบ่เห็นพี่น้องเนาะเวลาขึ้นเวทีนำกันเห็นบ่ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เป็นไอดอลของน้องลำแพนลำเพื่อนเนี่ยครับ เวลาขึ้นเวทีนำกันเห็นบ่ใหญ่ร้องน้องเต้น น้องอุ๋งอิ๋งเต้นเนี่ยลำแพนเนี่ยก็ใส่ยับเพื่อนนะพี่น้อง เต้นใส่ยับเพื่อนนะพี่น้อง เต้นแบบหน้าตาเสยความเด้ น้องลำแพนนะ นี่ครับความภูมิใจของเพิ่นครับ กำลังใจ กำลังใจที่สำคัญของบอสโจทั้งสามครับพี่น้อง ลำสิ่งลำเพื่อนแล้วก็ลำแพน <laughs> น้องหญิง น้องลำเพื่อนแล้วก็น้องลำแพนครับ นี่คือเป็นกำลังใจของเพิ่นเลยของบอสโจให้เพิ่นสู้งาน เพราะว่า เจออุปสรรคที่หยังเพิ่นก็คิดฮอดลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมีกำลังใจสู้ เพราะช่วงนี้ก็อุปสรรคจนผ่านพ้นไปแล้วพี่น้อง อุปสรรคเพิ่นก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆแล้วบัดนี้ผมว่า มีแต่สิ่งดีๆแล้วบอสโจเข้ามาบัดนี้ภูมิกับก็ได้ใหม่แล้ว รอแต่เพิ่นสิเปิดเผย แต่เช็คเบิ่งตอนนี้เพิ่นทันได้เปิดเผยอยู่พี่น้อง ชื่อภูมิกับ เพิ่นทันได้เปิดเผยอยู่ครับ แล้วก็ วันเปิดฤดูกาลมาเลยพี่น้องยืนยันมาแล้วจากบอสโจครับ วงสองเพิ่นนี่สิเปิดวันที่31สิงหาเสาร์ที่31สิงหา2567วงสองครับพี่น้อง ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิเปิดวันที่เสาร์ที่21กันยายน2567ครับพี่น้อง ตอนนี้มาไล่น้องหญิงวันเปิดวงที่ช่องไล่สดพอกันใจครับ200,000แตกแล้วครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิฮอดล้านบ่เพิ่นว่าพอกันใช่ว่าน้องหญิงว่าฮอดน้องหญิงว่า ตอนมือปิดวงน่ะ4,700,000มือเปิดวงฤดูกาลใหม่ เสียให้ฮอดล้านครับพี่น้อง ตอนนี้200,000แตกแล้ว โอ้เหลือเวลาอีกโดดนี่ครับ ตอนนี้กรกฎา สิ้นเดือนก็ซ้ำมืดกรกฎาซะก็สิงหา โอ้เหลือเดือนกว่าๆ2เดือนกว่าๆครับพี่น้องเกือบ2เดือนแล้วเหลือเวลา ส่วนสิเปิดฤดูกาลโอ้มีสิทธิ์ฮอดพี่น้องผมว่า ฮอดแท้ละล้าน ตอนนี้200,000แตกแล้ว ไลฟ์สดพอกันใช่สำหรับมาไล่วันเปิดวงฤดูกาลใหม่ ของน้องหญิง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะ ตาบอดโจเพิ่นก็ไปหาลูกเมื่อไหร่เนาะพี่น้องเนาะ หาลูกไป น้องหญิงไอ้ที่ว่าหัวฟูๆไปอาบน้ำเลย เพิ่นก็ไปสรรหาเมื่อไหร่ลูก น้องหญิงก็ได้ เพิ่นไปสรรหามาใส่บ่ฮู้บ่รู้กันนะพี่น้อง บ่รู้เพิ่นไปหามาจากไสนี่ไหม นี่นะลูก น้องหญิงที่ท่านได้อาบน้ำนี่น้องที่แกะผมออกใหม่ๆนี่ไหม เพิ่นก็ไปหามาได้เนาะแต่ว่าลูกตั้งแต่ตอนใดก็บ่รู้คือกันนะพี่น้อง มันได้คือกันครับมันนี่กับลำแพนลำเพิ่นบัดนี้ เป๊ะเลยเฉพาะเพิ่นได้มาเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้องเนาะ บุญสัมพันธ์คือว่าแล้ว บุญสัมพันธ์กันได้ไหมเป็นพี่เป็นน้องกันดี สามสาวครบแล้วบัดนี้เราอะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้ลูกสาว3คนแล้วก็ลูกชายคนหนึงบัดนี้ก็ครบแล้วลูกสาว3คน เพิ่น รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงเพิ่นก็โอ้สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะวงเพิ่นก็มีแต่เจริญขึ้นอีหลีเด้ ตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงนี่ วงเพิ่นก็ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเหมือนเดิมพี่น้องตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ วงเพิ่นก็มีแต่เจริญก้าวหน้าขึ้นไปมีงานหลายขึ้นทุกปีทุกปี บ่ว่าสิเป็นงานมินินี่ปีนี้เพิ่นแค่เพิ่นรับงานมินิแค่บ่กี่งานนี่เพิ่นว่าบอสโจว่า คนนี่สิจ้างบ่น้อยเลยครับงานมินิแต่บอสโจว่าเพิ่นรับแค่5-6งานปีนี้เป็นหยังว่าที่เพิ่นว่า เพิ่นสิชาร์จแบตให้ร่างกายนะพี่น้องนะให้ร่างกายได้ฟื้นฟูให้ฟื้นฟูกลับมา ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะ ให้สมองได้พักให้มีเวลาได้คิดผลงานออกมาดีๆ นะครับคล้ายๆว่าก็ให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ บ่คือฤดูกาลกันคือเพิ่นรับเต็มไม่ได้ฤดูกาลเหมือนกัน เพิ่นรับมินิคอนเสิร์ตเต็มเลยครับแต่ปีนี้เพิ่นรับแค่5-6งานเพิ่นว่ารับบ่หลาย บ่คือปีเหมือนกันโอ้รับ เต็มเลยครับปีเหมือนกัน ปีนี้เพิ่นอยากให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ กลับมาสู่กันในฤดูกาลที่จะมาถึงนี่ บอโจเพิ่นว่า นี่แหละครับน้องอิงเนี่ยถ้าพอโจรวยพอโจดังคือก็มันบอกเองพี่น้องเนาะ เราก็บ่คาดคิดว่ามันสิมาถึงเร็วกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะแค่ระยะเวลาปีเกือบ2ปี ตั้งแต่เฮาเมืองมาตั้งแต่ต้นๆเนาะที่เพิ่นว่า สิพาพอโจพาพอโจรวยพาพอโจดัง บ่มีผู้ใดคิดนะครับตอนนั้น แต่มันก็มาถึงในระยะเวลาอันรวดเร็ว เนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นดังเงินเครื่องแบบมหัศจรรย์เนี่ย สมว่าเพิ่นว่าสาวน้อยมหัศจรรย์อีหลีบ่โจเพิ่นว่า เฮ็ดให้คน ฮักได้เร็วปานนี้นะพี่น้องเนาะหายากเลยครับศิลปิน บ่ว่าสิออกเพลงไหนมาก็ติดหนึ่งมาแรงทุกเพลง บ่ว่าสิคลิปได้พี่น้อง คนเมืองสุคลิป FC บ่มีเบื่อแล้วก็ FC บ่มีวันลด สังเกตเลยครับ FC บ่ลดเดี๋ยวมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ ตั้งเงินอยู่เลยครับนี่ครับว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ของแท้ครับสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ